นี่มาเดินตลาดนัดเซฟวันอีกแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะ ตลาดเซฟวันประตูกรุงเทพ มาเดินอีกแล้วค่ะ ใกล้บ้าน มาเดินเกือบทุกวันนะคะ เวลากลับบ้าน ดูสิคะ อาหารการกินเยอะแยะขนม มีทุกอย่าง เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ เขาขยายกิจการ ใหญ่โตมโหฬารกว้างขวาง มีทุกอย่าง ซื้ออะไรอีกไหมคะ เอาอะไรกินอะไร เอาอะไรอีก พอไหมไม่ พอเปล่า ขนมอ่ะ เอาไหม เอาไอ้นั่นน่ะถั่วตัดอยู่เจ้าไหน เดินดูสิ เจ้าถั่วตัด ฮะ มีไหม โอ้ เหนื่อยเดินหาดูสิคะคนเยอะเยอะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เต้า
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
หวยนมสดดูดิ
นี้แล้วนะครับ ช่วยอุดหนุนพ่อค้าให้พ่อค้าได้กลับบ้านนะครับ15 บาทดูก็ถูกเลย พ่อค้าอยากกลับไปเล่นเกมแล้วครับ อยากไปฟังเดอะโพสด้วย
<laughs>
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไก่ฉีก มีทุกไก่ฉีกนะคะ มียำ
ดูก่อนได้นะคะยังพูดได้เลยจ้า
ค่ะ นี่ห่อหมก น้ำ มีทุกอย่างเลยค่ะ เยอะมาก มาดูไส้กรอก อันนี้แตงโม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ตลาดเซเว่นโกขอความร่วมมือจากผู้ค้าและลูกค้าทุกท่านงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ตลาด เนื่องจากตลาดเป็นเขตปลอดบุหรี่ 100%ตามกฎหมายพรบยาสูบ หากท่านใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ 5,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ซองหรือบุหรี่ไฟฟ้า ทางตลาดขอความร่วมมือจากผู้ค้าและลูกค้าทุกท่านงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ตลาดนะคะ สำหรับผู้ค้าในโซนอาหาร หากพบเห็นผู้ค้าท่านใดสูบบุหรี่ในพื้นที่ตลาด เจ้าหน้าที่จะทำการถ่ายรูปเป็นหลักฐานและงดรับซองพื้นที่ทันทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขนม เรียบเห็ดหอมว่างั้น
เป็นไฟน่ากิน
ข้าวไข่
สั่งได้นะคะ
มันกุ้ง มีทุเรียนด้วยทุเรียนทุเรียน อยากกินไหมคุณอดิเทพมีทุเรียนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ59 บาทครับเชิญครับ โลละ590
ทุเรียนด้วยนะคะ